สถานี มีวิธีกินนะคะนะ วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ เรารอรถไฟ จากเปปปุนะ ตอนเวลาแปดโมงสามสิบสามเพื่อนั่งรถไปที่ Oita โดยเราจะนั่งขบวนโซนิกนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะ เสร็จแล้วเราจะ ไปเปลี่ยนรถไปต่อรถอะค่ะ จาก Oita ไป Yufuin โดยนั่งรถไฟไปอีก หกสิบ นาที นี่เราก็รอรถมานะ ที่เปปปุอ่ะดีอ่ะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านแล้วก็ เมื่อวานไปกินอาหารมาอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ โอเค เราเจอกันที่ Yufuin นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ Oita Station นะ เราเพิ่งมาจากเปปปุ station ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบเก้าโมงก็ประมาณสามองศา เดี๋ยวเรากำลังจะ นั่งรถไฟไปที่ Yufuin ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เป็นรถตู้สีเหลืองเนาะ
รถ รถตู้สีเหลือง
มีสองขบวน
เมื่อกี้ มาแบบหวานเย็นมาก ไม่รู้วิ่งเร็วกว่าเปล่า
เนี่ยอันนี้บรรยากาศในรถ
เราไปถึง Yufuin ประมาณสิบโมงเดี๋ยวเราถึง Yufuin แล้วเดี๋ยวเราเราไปเดินเล่นกัน
ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลเจบิว เจเอ๋ เจบิวขี้อายนะ
ไม่อายหรอกพี่บิว
เจบิวสุดหล่อ
บิวซ่า
นี่เรามาเที่ยวไหนกันลูก
แสบ เที่ยวไหนกันลูก
หนาวไหมวันนี้หนาวไหม หิวยัง โอเค มาทริปนี้
เด็ด
enjoy eating นะ เดินไปกันนะคะ หนาวนะ แต่ว่ามีแดดไม่แล้วก็ไม่มีลมเท่าไหร่ ก็ ยังรอด วันนี้ตอนนี้กี่องศาพี่บด ประมาณสององศาเหรอ หนาวไหมคะแม่
เย็นเย็น
นี่คนนี้อายุแปดสิบแล้วนะแต่แข็งแรงมากเลยขอบอกเหนื่อยไหมมาเที่ยว ไม่เหนื่อยสนุก
โอเคอยู่
วันนี้เครื่องครบนะคะ เครื่องหัวก็มาเพราะหนาว
เย็นว่ะ หนาว
ป่ะ
ไป
เดินไปเรื่อยๆเลยพี่บดเนาะ
นั่นข้าวหน้าเนื้ออบ
เออเมื่อกี้ถ่ายไปละ
ถ่ายไปยัง คนรอต่อตั้งแต่สิบโมงเช้าอ่ะ
สิบโมงยังไม่สิบโมงครึ่ง
แต่แต่ก็น้อยนะเนี่ยคนก็เข้าไปเห็นปะ
อืม อากาศแถวนี้เนาะ นี่ก็เป็น shopping street นะคะ เมื่อกี้เราบอกผิด
ร้านมิลค์ที่ดังเนาะ
ร้านมิวดังที่เมืองไทยก็มีใช่ปะ ก็มีของกินเยอะแยะเลยค่ะเส้นนี้
มีร้านปิด
ฮะ อ๋อร้านนี้เหรอปิดเหรอ เนาะมีขนมขาย เยอะแยะ
เขียนว่าอะไรนะ
เก่าลัดเนอะพี่บดโอ้น่ากินนะสตรอเบอรี่ไดฟุกุอยากลองไหม
พี่ไม่เอาพี่
พี่บดไม่เอา
พี่มันผสมกันแล้วมันไม่ชอบอ่ะหวานหวานเปรี้ยว
ป๊าป๊าได้กินน้ำไป
ๆไม่ได้กิน
มันก็เป็นร้านขายของหมดเลยนะพี่บดเนอะ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นร้านขายขนมร้านของฝากอะไรเงี้ยแล้วก็แจมด้วยร้านไอติมร้านอะไรเงี้ย
ก็แก๊กก็แก๊กกิ๊ก น่ารักน่ารัก แต่วันนี้ทำไมร้านปิดเยอะอ่ะ วันนี้เรามาวันนี้เท่าไหร่นะ
วันอังคารที่เก้า
วันที่ ที่เก้าใช่ไหมมกรา
เหี่ยวจีนเหี่ยว ทีวีก็
ถ่ายไม่ถึง นี่ก็เป็นร้านขายของฝากที่นี่เขาดังเรื่อง อ่ามันคืออะไรนะโคโบสึ โคโบสึยูสุอร่อย
พี่ว่าพี่เจออะไร น่าซื้อพี่ซื้อเลยว่ะพี่จำไม่ได้หรอก
อ๋อซื้อไปเลยก็ได้ค่ะ โอ้นั่น มีของกินแบบเยอะแยะหมดเลยนี่อะไร ไก่ทอดปะ เออไก่ทอด เนี่ยเออน่ากินนะ
ตอนนี้มารออยู่หน้าร้าน ยูโมตะใช่ป่าวะ เป็นร้านเนื้ออบที่ดังของ Yufuin นะนะ ก็รออยู่ คิวยาวนะ แต่รอไม่นานนะ
เดี๋ยวรอเข้า
ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ยูฟุมา
นี่เป็นเมนูนะคะ เขาให้ความหวังเราถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด
ตอนนี้เที่ยง
ประมาณเกือบเกือบแค่เที่ยง
ตอนนี้เที่ยงแล้ว รอประมาณครึ่งชั่วโมง
ฟิวถ่ายไปดูดูคิวข้างหลังเลยที่มา
ดูคิวนะคะ
มันมันไม่เยอะ มันไม่เยอะ มันไม่เยอะ
มีเมนูอะไรบ้างพี่บอลเนื้อ ไก่แล้วก็อะไร
ปลาไหล หยิบ
ปลาไหลใช่ไหมคะ เขาให้เราเลือกเมนูก่อนเข้าไปในร้านเลยเนอะ
อืม
ร้านนี้ไม่รับจองนะคะ ต้องมาต่อคิวหน้าร้าน แล้วก็กินในร้านได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น รับแต่เงินสดค่ะ
นี่เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ รอประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ร้านก็จะเป็นที่นั่งแบบมีเป็นเสื่อทามิเนาะ น่าจะเป็นโต๊ะอย่างนี้ก็มี ก็มีเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยเนาะ ที่นั่งไม่ได้กว้างมาก เราได้เป็น เราได้นั่งเป็นนั่งข้างบน
อันนี้ไว้ใส่แล้ววะ
วันนี้เราสั่งเป็นชุดเนื้อ
อ๋อใส่หม้อไว้อันนี้เอาไว้วางไอ้หม้อร้อน
สี่ชุด ไก่หนึ่งชุดนะคะ อันนี้มันเป็น appetizer เนอะ เขาเหมือนรวมมาให้กินทั้งหมดเลยเนี่ยห้าคน
อืม
ก็มีไข่มี อันนี้เหมือนอะไรนะ เป็น เป็นผักสักอย่างนะพี่เบิร์ดเนาะ
อืม
เผือก
บุก
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองกินแล้วเดี๋ยวมาบอกทีนะ
เต้าหู้แล้วพวกบุก
เราได้ข้าวมาแล้วนะ เป็นข้าวหน้าเนื้อ เดี๋ยวเราจะคลุก ต้องมีวิธีกินนะคะ อันดับแรกก็ต้องคลุก ให้มัน ให้มันเข้ากันก่อน น่ากินมากๆ คลุกให้มันเข้ากันก่อนนะ เรามาลองซอสไอ้นี่กัน ซอส spicy มิโซะอร่อย นี่ข้าวกับ
ซอสเป็นไงครับทีม
ซอสอร่อยมากเนื้อแบบเมื่อกี้กินไปหลายคำอร่อยมากเลยเนี่ย
อืม เป็นไง
ดีมากค่ะ
อืม
คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ
อ้าม
อืม
นี่ลูกชายครับเจบิวเป็นไง งาม นี่ครับ
คุณยาย คุณย่ากินไก่
คุณย่ากินไก่เพราะไม่กินเนื้ออร่อย กินก่อนนะครับ
ภายในร้านเขามีเปิดวิดีโอค่ะ ให้ดูวิธีการกินข้าวอบด้วยนะ เหมือนเวลาเขามาเสิร์ฟแล้วอะตอนแรกก็คือเราต้องคลุกข้าวใช่ไหมให้ข้าวกับซอสเนื้ออะไรเงี้ยมันเหมือนเข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็อาจจะชิมเนื้อกับข้าวก่อน ต่อมาก็คืออาจจะชิมกับซอส โดยในร้านก็จะมีซอสสีเขียวเนี่ยทำมาจากคาโบสึจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ซอสแดงนี่คือเป็นมิโซะ spicy นะคะที่ชอบตัวนี้มากสุดเลย แล้วก็มีวาซาบิ เราอาจจะกินข้าวกับซอสใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็คือข้าวกับเครื่องเคียงผักดองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเอาข้าวในหม้อที่เหลือเนี่ยเทใส่น้ำซุป เพื่อเป็นการปิดท้ายเพื่อแบบเหมือนให้มันโล่งคออะไรเงี้ยปิดท้ายคอร์สแบบอิ่มๆสวยๆค่ะ ร้านนี้เขามีสองสาขานะคะ ร้านที่จินมากินเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆทะเลสาบคิริน ส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ station Yufuin นะคะ พามาเดินเล่นที่ทะเลสาบคิรินนะคะ จีนขออนุญาตเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟัง ทะเลสาบเนี่ยมีพื้นที่โดยรอบเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรนะคะ ลึกเพียง สอง เมตรเอง อยู่บริเวณเชิงเขายูฟุ ที่มาของชื่อทะเลสาบเนี่ยก็มาจากแสงของดวงอาทิตย์ยามเย็น กระทบลงบนพื้นผิวน้ำจนเกิดเป็นประกายสีทองระยิบระยับ เขาก็เลยให้ชื่อทะเลสาบนี้ว่าทะเลสาบคิริน หรือที่แปลว่าเกล็ดปลาทองคำนั่นเองค่ะ โดยอุณหภูมิของทะเลสาบเนี้ยจะอุ่นตลอดทั้งปีเพราะว่ามีความอุ่นจากน้ำร้อนจากบ่อน้ำพุร้อน ไหลมารวมตัวกับน้ำเย็นของทะเลสาบค่ะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่ามีปลาว่ายน้ำอยู่ทะเลสาบด้วย ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ Yufuin นะคะ แล้วก็แวะมาชมใบไม้เปลี่ยนสีนะ ที่ทะเลสาบคิรินนะ ต้องเป็นภาพบรรยากาศที่สวยที่สุดเลยค่ะ มา Yufuin ก็ต้องอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสตูดิโอจิบลิมั้งคะการ์ตูนเขาอะน่ารักหลายเรื่องเลยนะ จีนชอบเรื่อง Spirit Away แล้วก็ชอบเรื่องอ่าแม่มดน้อยกิกิอะเนี่ย อย่างในรูปก็เป็นแมวเนอะจิจิของแม่มดน้อย คู่หูแม่มดน้อย ของในร้านเนี่ยน่ารักทุกอย่างเลยค่ะ ของแบบจุกจิกมุ้งมิ้งอะราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันเนอะถ้าซื้อหลายชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าใครมาก็ซื้อไปเถอะนะเนอะมันก็น่ารักจริงๆค่ะ อันนี้เป็นกระติกน้ำเนอะโทโทโร่เนอะแต่จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ ข้างๆเป็นกล่องปิ่นโตเนอะใส่อาหารได้มีสองชั้นราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เยน ร้านเนี้ยคนเยอะนะ แต่ถ่ายรูปสวยแหละ แต่ว่าน่าจะคนเยอะ หามุมดีๆค่ะ แล้วก็หน้าร้านก็จะมีมาสคอตตุ๊กตาโทโทโร่ถ่ายรูปได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ กลับไปฮากาตะ ก่อนกลับเนี่ยเราก็มาแวะร้าน มันมีร้านขายของที่ระทึก เอ้ย ของที่ระลึกนะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นร้านพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดู เรามาดูขับเราขายของฝากก่อน ของญี่ปุ่นน่ะน่ารักเนาะ เหมือนแบบของทุกอย่างมันน่ารักเขาใส่ใจทำ จริงๆนี่อันนี้เป็นช้อน ช้อนกาแฟนะ อันละห้าร้อยห้าสิบเยน แล้วก็มีตะเกียบกิ๊บกับอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพวก handmade เขาแพงอ่ะ เข้าใจว่า เหมือนค่าแรงเขาคงแพงอ่ะเนาะ จะเป็นของซาริโอ พวงกุญแจน้องแมว น่ารักเชียร์ กี่บาท พันหนึ่งร้อยเยน อืมมีกระเป๋าน่ารักเนาะคุณชอบของกุ๊กกิ๊ก gift shop เนี่ย ตายไปอันนี้เท่าไหร่ อันนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเยนก็โอเค จะเป็นพวกสบู่ สบู่แชมพูของเขาอะไรเงี้ยค่ะเยอะมาก อ๋อ ตรงนี้ก็มีขนมเหมือนกันจีนึกว่าตรงนี้ไม่มี เหมือน Oita เขาดังพุดดิ้งกันนะคะ เห็นทุกที่จะมีขายแบบพุดดิ้งอย่างนี้หมดเลย เราไม่ค่อยชอบเค้กบางอย่างมันดูหวานนะแต่ขนมพวกนี้หมดอายุเร็วเหมือนกันเนาะ นี่มกราก็ประมาณสองเดือนสามเดือน อันนี้พันแปดสิบเยน อันนี้โดนัทอ๋อพุดดิ้งโดนัทอีกเหมือนกัน หกร้อยสี่สิบแปดเยนห้าชิ้น อยากรู้ว่าหมดอายุเมื่อไหร่ เนี่ยประมาณสามเดือนหมดเลย
สิบสี่เมษา สองเดือน
ห้าสิบสามเยนเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้อะไรอะ
soft cookie
Natural Cheese Soft Cookie Cheese Tart หกร้อยสิบแปดเยนเนาะ
นี่อะไรเนี่ย bath bomb
อันนี้อุ้ยอันนี้อยู่นานหมดเดือนห้าเนี่ยสามสิบเดือนห้า
กี่บาทเนี่ย เอาไหม
เนี่ย
ที่จะที่จ้องอ่ะ
อันนี้หมดเลย เป็นทอฟฟี่บินไม่เอาเหรอ ร้อยสี่สิบเยน ขนมมันเยอะจริงๆเลยอะ เนี่ยน่าจะอร่อยนะ เหมือนที่นี่เขาดังเรื่องคอมโบสึอะมันคล้ายๆยูสุหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจนะ อร่อย เคยกินเป็นน้ำที่เสิร์ฟที่บนเอ็นเออร่อยมากเลย อืม
เดี๋ยวเราจะเดินทางจาก Yufuin นะคะ กลับไปที่ฮากาตะ Station นะ เราเดินทางด้วยรถสีแดงนี่ที่เรียกว่ายูฟุค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง โอเคนะคะ จบวันนี้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ เจ็ด นะคะ